เออบ้านแกหายาก
ไม่ไม่แกขึ้นข้างบนแล้วก็เลยไม่อยากแบบขึ้นลงขึ้นลงไง บ่นอยู่เนี่ยบอกว่าให้เขากินลองกองแล้วน้ำตาลขึ้น วันก่อนก็องุ่นวันนี้ก็ลองกอง
โทษป้าเหรอ
เปล่าเขาไม่ได้โทษป้าหรอกเขาคิดว่าเขากินเองอะแหละ
อ๋อ ไอ ตอนวันเกิดเพื่อนไงเขาหารกันแล้วมันเหลือ
สวยเชียว
สามอันก็พอแล้วมั้งลูก
อะไรจ๊ะ
ไม่
อันนี้ก็
เพราะว่าเก็บไปก็ไม่ได้ใช้
อันนะอ่ะ
เสียบเลย
อ่า แล้วมีไฟแช็กเปล่า <laughs> ปัญหาคือบ้านนี้ไม่มีไฟแช็ก
แม่อุตส่าห์เตรียมไว้นี่สีเขียว
เดี๋ยววันนี้วันก่อน
ไฟแช็กไม่มีอะเซีย
ไป
ต้องไปเอาที่นู่นแล้วว่า
หนี บ้านย่าเยอะแยะ
ไฟแช็กมีเปล่าไม่มี แล้วเนี่ยอะไร ไฟแช็ก ไฟแช็กไม่มีหนูก็ไปจุด
ไปบ้าน
อะไร
เอานี่ออกมัน
โอ้แดงจังพ่อเบา
พ่อบันทึกแล้วอ่ะ ยี่สิบสี่ปีสองรอบแล้ว ป้าจะเข้ารอบที่ห้าแล้วสิบสองห้า
เออแล้วของป้าอีกตั้งเดือนนึง
หกสิบ ไม่หมายถึงว่าหกสิบป้าก็ห้ารอบ
เอ้า หกสิบแล้วเนี่ย
ยังสิบห้าปี
โอ้ยไกล
เฮ้ยเปิดดับพัดลมก่อนไหมเฮ้ย
เอ้ย เอาดับแล้วยังไม่ทันนี่เลย
เห็นปะดับพัดลมก่อนลูกเสียไปดับพัดลมก่อน อันนี้อีกอันนึงอะลูก ดับพัดลมก่อน
เขาไม่มีเทียนเล่มใหญ่ เอออันนี้ใหญ่ขึ้นแล้ว
โอ้ โดนพัดลมนี่เอง
คราวนี้แรงนะเอ้า
นี่มีปิดไฟด้วย
ปิดได้เหรอ
เป่าเค้กอะเป่าเค้ก
เอาแม่ล้างเอาตอนเนี้ย ล้างเลยตอนเนี้ย
มาเป่าเค้กกันหน่อย อ๋อยมาเป่าเค้กกับลูกก่อน
ว้าว
ยังไม่
เขามีให้อธิษฐานด้วยนะ ต้องอธิษฐานก่อนเป่านะลูก แล้วมันจะเป็นจริงรู้ไหม เฮ้ยคุณลุง
ถ้าไม่เป็นจริงเลยก็จะโง่
ฮัลโหลว่าไง ฮัลโหล ฮัลโหล กำลังจะเป่าเค้ก เออพี่จะนอนแล้วเหรอ เออ นอนไปก่อน
ช้อนเอาไปแล้วใช่ไหมลูก
เห็นนะ
เรียบร้อย
เซีย
อืม
เดี๋ยวมาดูนี่หน่อยดิ
อะไรเหรอ
นี่ ส่งให้ลุงดู
สวยนะ
มาดูก่อนสิมันโฟกัสเข้าไหม
เห็นไหม
อืมเห็นนี่แต่มาเห็นทั้งบ้านเลยอะ
ไม่ชัดเลย
ชัดนี่ แต่ไกลอยู่นะ
เทียนก็อย่างงาม
อ่ะขวัญมานั่งนี่
ทำอะไรเจเนี่ยเดี๋ยวนั่ง
ใครเป็นคนเลือก
แม่
ใครเป็นคนเลือกวะ
แม่เลือกเค้ก
ไม่หนูนั่ง
นั่งตรงนี้
หนูนั่งนี่
หนูว่าตรงกลางไปเลย
อ่ะมานั่งนี่ลูกมานั่งนี่มาเสียมานั่งนี่มา
ไม่ไม่ไม่ต้องนั่งไปเถอะ
นั่งนั่นแหละ นี่แหละ เอายัง
อะไรอะ
เทียนไง
Happy birthday to you จบ ตอนเด็กๆไอเสีย นั่งต้องงอง ย่าย่า
จะเป่า
ที่บ้านนู้น
ย่าย่า
จะเป่าเค้ก เด็กๆอยากเป่าเค้กกัน
ย่าไอ้เก้าอี้ก็ต้องไอ้เก้าอี้
หนูเหรอหนูเป็นคน request เหรอ
ไอ้โต๊ะโต๊ะจำได้ไหมโต๊ะยัง
ไม่หรอกมั้งเซไม่ค่อยอ่ะ
หนูก็ว่า
อยู่อ่ะ
เซไม่ค่อย
งั้นแหละ
โต๊ะญี่ปุ่นอ่ะ
ร้องเลยเนี่ย
ใช่ใช่
Happy birthday to you
มัน Day to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานกันลูกอธิษฐานดีๆเออ
Happy birthday to you
เออแล้วค่อยเป่า อือ
อืม ทีเดียวเก่งมาก
ครบครบ
เอาเก็บไว้
เอาเทียนเก็บ
เอาเก็บไว้ เดี๋ยวไว้จุดวันเกิด วันเกิดใคร
เก็บไว้อีกเหรอ
วันเกิดป้า
ไม่ป้า
ขอบใจป้าคงไม่เอาเค้กอ่ะ
วันเกิดป้า
เลยไวเอาเค้กแล้ว เสียดายใจที่ทำงานแล้วเดี๋ยวเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังมีเค้กเดี๋ยวนี้ มีอาเจตัดเค้ก
ตัดแล้วลูกตัด
ตัดเค้กให้ย่า
ใส่ยาไปก่อนลูกให้ยาให้ป้าไปแช่ตู้เย็นให้ป้าให้ยา
ส่วนไหนเปิดพัดลมหน่อย
หนูไม่มีแรงแรงหมด
ตาจะ
ตาจะปิดแล้ว เริ่มตาจะปิดแล้ว เอาเอาชื่อชื่อให้เอาให้ย่าเลยลูก่ชื่อ
ใช
ไม่ต้องเป็นเหลี่ยมก็ได้ของย่าน่ะตัดเป็นอย่างนี้เลย
ตัดเป็นชื่อเสียไปเลย
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตัดอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้ไปเลยเสียเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเหรอ
แม่ตัดให้
อ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยตรงๆเลย
อ่า
เอออย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรเรากินกันเอง
จะได้เป็นชื่อเสีย
อืมนั่นแหละให้ย่าไป
เอาให้น้าโอกับพี่ไอซ์ด้วยนะลูก
ก็เดี๋ยวค่อยไปให้พรุ่งนี้
เออ
วันนี้ปรับไปแล้วมั้งเดี๋ยวก็เดินไปให้ก็ได้น่าจะยังไม่น่าเดี๋ยวโทรไปถามดู
เอออย่างนี้ค่อยน่ากิน
อืมนะตัดแบบนี้ก็น่ากินอ่ะ
เออเออตัดเค้กมิติใหม่ว่าเออเขาท่าไว้ลูกเอา
อ่ะ
ยาก
เสียไปย่า
อันนี้ให้ย่าไปเลย
ไม่พี่จะ
ทำไมพ่ออยู่ๆเอากล้องลงมา
ไม่นึกว่าแต่ว่าปกติก็แบบเทสกล้องอยู่แล้วไง
ก็ของย่าไม่ต้องให้ช้อน
เสียแล้วรู้ไหมเขาซื้อเค้กกันมา
อืม แต่เมื่อเช้าอ่ะได้ยินเค้กแว่วๆ
หืม
เหมือนใครพูดกินเค้กไหมใช่ปะ
ไม่ป้ากับกำลังจะกลับ
แม่กับพ่อพูดกัน
พ่อบอก
ในไลน์
พ่อบอก พ่อบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเค้กป้าก็เลยบอกเดี๋ยวป้ารีบไปอาบน้ำเดี๋ยวป้ามา
เหรอ มากินเค้ก
เออ มาอวยพรวันเกิดไงอวยพรวันเกิดไง
ได้ยินเมื่อกี้เปล่าได้ยินเมื่อกี้เปล่า ไม่ใช่เมื่อเช้าหรอก
เออเออน่าจะได้ยินเมื่อกี้ เดจาวู
เมาแหละ
แล้วพ่อพ่อกับแม่คุยกันตอน
เท้างงแงหมดเลย
ที่ทำงานคุย
เท้าอะไรก็ไม่รู้แบบนอนนอนอยู่อะไรก็ไม่รู้แบบ
ไลน์อยู่
เขามาหอมย่าย่ามาหอมเหรอ
เตียงเตียงอยู่ เออย่า
เขาบอกอุ้ยแม่ไปตั้งแต่มันยังไม่ตื่นเขาว่าอย่างเงี้ย
เออ
บอกเอ้าทุกที
ก็ยังว่าเอ๊ะทำไมย่าย่ามา
ทุกทียังไม่ได้ เขายังไม่ได้เตือนเขาเลยนะแต่เขาจำได้
ก็ยังว่าย่ามา
ก็แน่นอนว่าเป็นหลานละ
อืมจ้ะหลานรัก
ย่ามาไม่แต่เช้านะแล้วมาบอกเดี๋ยวจะไปหาเสียก่อนหาเสียก่อน
เขาบอกเขาไปเขาไปอวยพรแต่
เราจะไปหาหมอไง
เออเพราะย่าจะไปหาหมอ
เช้า ใช่
มันมาก่อน